สวัสดีทักทายยามเช้าๆ ค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้พี่นงจะพาออกไปริมน้ำได้แล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ดินแข็งแล้วจ้า ดินแข็งแล้ว <laughs> น้ำลงแล้วค่ะ น้ำลงแล้ว น้ำลงแล้วเด้อค่ะ น้ำแม่น้ำน่านบ้านพี่นงลงแล้วจ้ะ เช้านี้เนาะ อากาศดีดีค่ะ หนาวก็หนาวไม่มาก น้ำก็ไหลแรงไหลเร็วมากเลยจ้ะ ในนี้น้ำไหลแรง ไหลเร็วมากๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ไหลลิ่ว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 ไปเลยเนาะ สันเขื่อนไม่มีคนล้างเนาะ โอ้ บรรยากาศริมแม่น้ำน่านของเราเนาะ น้ำลงแล้วค่ะ บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง แดดแอมแต้มยามมื้อเช้า เขาดอเมาเกือบว่า แดดดี แดดดี โล่งดี <laughs> ผักบุ้งกอนั้นขึ้นมาอยู่ตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ วันนี้แดดดีเนาะ อากาศดี น้ำแม่น้ำน่านไหลแรงมาก คงจะเปิดเขื่อนกันน่าดูเลยเพื่อนๆ เนาะ เปิดเขื่อนแรงน่าดูเลย นี่กระชังพี่นงเนาะ เวลาลงลงจริงๆ จ้ะเพื่อนๆ เวลาท่วม ท่วมขึ้นมาหมดเลยเนาะ ตอนนี้ถึงหน้าน้ำลงแล้วจ้า กระชังปลายังอยู่ดี แต่น้ำไหลแรงเนาะ เขาเปิดเขื่อนแรงนะเนี่ยเพื่อนๆ เปิดเยอะเลย น่าจะเปิดเยอะเลยเนาะ น้ำไหลแรงแล้วก็ลงไวมากเลยวาบไปเลยจ้ะ จากที่พายเรืออยู่เดือนที่แล้วเนาะ ตอนนี้ได้ลงไปแล้วจ้า สันเขื่อนก็ได้แห้งหมดแล้วเนาะ แห้งหมดแล้วจ้า สันเขื่อนหน้าบ้านพี่นงแห้งหมดแล้วจ้ะ พาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศริมแม่น้ำน่านบ้านพี่นงจ้า อากาศดีดี แต่กล้องวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ กล้องมืดกล้องมัวจังเลยจ้ะ นี่จ้ะ แม่น้ำน่านไหลแรง เขื่อนชัยนาทน่าจะเปิดเยอะจ้ะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้าจ้ะ แดดออกเนาะ หนาวก็หนาวพอดีพอดี แดดก็ออกพอดีพอดีจ้ะ จ้ะ เพื่อนๆ มาอัปเดต <laughs> หลังน้ำลงเนาะ อัปเดตหลังน้ำลง หลังจากที่น้ำขึ้นมาเกือบ 3 เดือนนะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวน้ำก็กำลังจะลงเนาะ ผักบุ้งก็ขึ้นก็เยอะจ้ะเพื่อนๆ ผักบุ้งแพนั้นได้ลอยขึ้นมาบนนี้เนาะ บรรยากาศยามเช้า ริมแม่น้ำน่านนะ อันนี้เขาเก็บขึ้นเนาะ เลิกเลี้ยงจ้ะ เนื่องจากว่าน้ำมันแรง เลี้ยงไปก็ไม่ดีเนาะ เขาเก็บขึ้น ส่วนของพี่นงก็ยังอยู่เหมือนเดิมจ้ะ กระชังพี่นงอันนี้จ้ะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ อัปเดต อัปเดตน้ำลงดีใจเนาะ อยากให้เพื่อนๆ ดีใจด้วย ขอบคุณนะคะ